ก็ที่สนใจมาทำ MRI ก็คือมันมีอาการแปลกๆอะค่ะ เอ่อจะจะปวดหัวค่ะ ปวดหัวแล้วก็ร้าวลง เอ่อต้นคอแล้วก็บ่าไหล่นะคะ แล้วก็แขนแขนขาซีกซ้ายอะค่ะ จะชาๆหน่อย รู้สึกว่าจะแรงไม่ค่อยมี ที่เห็นได้ชัดก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาตรวจดูนะคะ ก่อนที่จะทำก็มีศึกษาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีไปปรึกษาคุณหมอค่ะ ที่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งอะค่ะ ก็คุณหมอก็แนะนำว่าจะต้องจะต้องตรวจละเอียดนะคะ เพื่อที่จะ ทราบถึงสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรอะค่ะ ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ไม่ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าเอ่อเราก็อยากรู้ว่า เราเราเป็นอะไรกันแน่นะคะ ถึงถึงมีอาการแบบนี้อะค่ะ ความรู้สึกที่เข้าไปนะคะ ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ก็ ก็เย็นดีนะ <laughs> เอ่อเข้าไปก็นอน สบายสบายไม่ต้องเกรงอะค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่มีเสียงก็ไม่ได้ดังมากจนจนน่าตกใจอะไรนะคะ ค่ะ อึดอัดไหมก็สบายสบายค่ะมากสบายสบายมากกว่าเหมือนเรานอนหลับปกติอะค่ะ ที่ตัดสินใจมาที่ พี ซี ประชาชื่นแห่งนี้นะคะ ก็คือจากที่ดูจากข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์อะไรต่างๆ ก็เห็นถึงความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ด้วยทีมแพทย์ด้วยการบริการอะไรก็ก็โอเคมากๆค่ะ